สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับบูธงานนะฮะที่ไบเทคบางนา ที่ไบเทคบางนานะครับวันนี้เรากำลังขึ้นบูธอยู่นะครับแล้วก็งาน ที่เราทำแล้วส่งลูกค้านะครับมาอยู่ตรงนี้พอดีนะครับสำหรับงานมุ้ง ลวดนิรภัย มุ้งลวดนิรภัยนะครับผมข้อดีของเขาก็คือแข็งแรงนะกันสุนัขหมาแมวได้กันขโมยได้นะครับผมถ่วงเวลาในการโจรกรรม ได้ดีนะครับนะครับนี่งานส่งลูกค้านะครับผม นี่ครับผลิตเสร็จแล้วนะครับที่ ผมต้องมา QC ก่อนออกทุกอันนะฮะ ทดสอบก่อนเอาไปติดตั้งนะครับแรงขึ้นอีกไหมหลุดก็หลุดไปเลย บอกเลยนะฮะแข็งแรงครับลูกค้าผมทดสอบก่อนส่งครับ นะฮะทดสอบก่อนส่งให้ครับ ลูกค้า มั่นใจได้นะฮะมุมมันละเอียดไหมมุมมันสนิทไหมบานมันตกหรือเปล่า มุ้งนี่ตึงหรือเปล่านะฮะขึงดูแข็งแรงดีหรือไหมนะฮะ มันจะหลุดจะอะไรไหมนะครับตัวลงตัวล็อกนะครับ อันนี้ก็แพ็คแล้วนะครับแพ็คพร้อมส่งแล้วนะครับ ก็คือ คิวไปแล้วดีไปแล้วนะครับอันนี้นะครับ อันนี้ก็เล็กๆนะครับผม อันนี้พร้อมที่จะ ไปติดตั้งแล้วนะครับ ดูแข็งแรงนะครับผม นะครับ ก็เนี่ยส่งลูกค้าหมดเลยครับ วันที่4ถึง15นะธันวาคมนะครับผมเจอกันในงานได้นะครับมีส่วนลดพิเศษมากมายแน่นอนนะครับสำหรับ มุ้งลวดนิรภัยมุ้งจีบนิรภัยแล้วก็มุ้งจีบร้อยล้านเนี่ยฮะ